สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนค่ะ สบายดีนะคะ <laughs> เมื่อคืนค่ะพี่น้อง โอ้โห ตื่นเต้นมาก กับโชว์เพราะว่าเจ้าของบ่ได้มาซ้อมพร้อมกับหมู่เพิ่นนะคะคือซ้อมเดี่ยวมาแต่บ้าน <laughs> แล้วก็มาเล่นใส่หมู่เลยนะคะ <laughs> ก็มีความวิตก คือกังวลนะย่านเฮ็ดออกมาได้บ่ดีเทิงอันเนื้อร้องกับเพลงอันสาวนักเรียนตำตอก็เป็นหลงๆลืมๆไปนะคะเทิงอันมันพะวงก็เลย แต่ก็ถือว่า <laughs> ออกมาพอดูได้อยู่นะคะสำหรับตัวน้องมีเองเด้ออันเพราะว่าเจ้าของคือพะวงนะก็เลยย่านแบบนั้นแบบนี้มันก็เลยแพงพะวงแห่งก็เลยหันพาซ้ำนะคะ แล้วก็ขนาดนั้นสิว่ามานั่งพักในห้องเนาะเพลงทำบาปบ่ลงฮะได้ร้องท่อนนี้บ่วะจนคิดปานนั้นมันเบลอคักค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรอีกวะเสียงอันไอ้หนุ่มมาเอิ้นน้องมิกไปขนของไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะคะ
มันจะมีอยู่แล้ว
เฮ้อน้องมิกเก็บของไปใส่นี่
ไล่หนีครับ
ฮะ
ไล่หนี
ไอ้หนุ่มไล่น้องมิกหนีบ่
จะด่ามาเด้อหาเราไล่นอกเด้อ
บ่แม่นเด้อ บ่แม่นเด้อบ่แม่นนะ
บ่
ถือได้ไม่ค่อย
ย้ายของไปไว้เพิ่นครับ
ย้ายของนะคะน้องมิกก็ย้าย
เดี๋ยว เอาอย่างเดียวกันสิว่ามาทีหลังอย่าทำเป็นเอาอีกแล้ววันนี้คอยช่วยอีกแล้ววันนี้
เป็นที่ประเด็นเลยเนาะ
บอ
บ่จ้าอันนี้
อันนี้เราทำความสะอาด
ทำความสะอาดค่ะ
ก็คือเห็นออฟฟิศใหม่อีกรอบนึง
ใช่ <laughs> เราจะมาทำออฟฟิศอยู่ข้างบนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่หันน้องเอ็มกับไล่คือเอ็มแดนเซอร์นะไล่ไอ้หนุ่มขึ้นมา <laughs> ไล่ไอ้หนุ่มหนี
น้องๆแดนเซอร์เพิ่นแต่งตัวยากนะได้ขึ้นมาพี่นะครับ
<laughs> แล้วก็
ย่ามไรสด
จ้ะย่ำไรโซพนะเขายันกระโปรงงุ้มหัวไอ้หนุ่มนะแล้วนั่งขี้คว่ำอยู่ดีๆนี่กระโปรงวืบลงใส่หัวเราเฮ็ดจังได
เรื่องใหญ่ล่องใหญ่มันก็อยู่ผีที่นี่
ก็ แล้วก็ให้อันสั่งพรนะคะเพิ่นมาเช็คเบิ่งแอร์ว่าใส่ได้ปกติบ
เย็นบ่อย่
นะคะ
บ่มีน้ำยา
มันเบิดแล้วล่างพอดีแหละล่างแล้วก็เติมน้ำยาอาร์ตน้ำยาด้วย
ก็สิได้
ล้างเก็บของเลย
เปิดออกคือสิเป็นตะดูดีขนาดนี้
ออฟฟิศก็จะได้อยู่ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็สิได้เป็นนั่นห้องสตูเต็มๆเลยข้างล่าง
แม่นครับอันนี้ก็สิเป็นห้องอนุมัติ
ค่ะออฟฟิศนะคะ
ของอนุมัติของไอที่ทั้งหลาย
มานั่ง บัดนี้ก็เลยใหญ่พอดีอาจารย์นักดนตรีเพิ่นนอนอยู่นี่นะคะสี่หาท่านมีอาจารย์แมวนำบ่
สองคน บอกทีแน่ๆหลักๆก็คือสิมีบิว
อาจารย์บิวกับอาจารย์โตย
เป็นหลักอยู่นี่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องหลักว่าไอ้แมวมาเพิ่มไอ้แมวอยู่นี่ครับเพราะเอิร์ดเราแค่มาแป๊บๆเราก็กลับ
จ้ะ ก็ ค่ะ อันน้องมีก็รับหน้าที่เป็น
เปิดมันไปเด้อ
ดูแลของ
ผู้ดูแลของ
ว่าเอาไปให้น้องบิว
ใหญ่ไปห้องพุ่นละอยู่ข้างกันพุ่นละค่ะพี่น้องอยู่ข้างครัวพุ่นละ
นักดนตรีอยู่ร่วมกันอยู่ฟังเทิง
จ้า
ย้อนไงวะเนาะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่พ่อเราว่าสิส่วนสร้างอันจารย์สันเป็นสร้างแอร์ในตำนานพุ่นนะ
โอ้ผมยาวเด้ผมยาว
ฮะ
ผมยาวนี่เขาสูเลย
ในการเล่นบ่
ในการเนี่ยเขาสูเลย
เดี๋ยวใหญ่ทำความสะอาดซอยกันนะคะ
ไอ้วะ
อันนี้เราก็ช่วยกันขนของนะคะเกิดผู้ใดผู้หูสามคูรักได้แล้ว หัวของน้องบิวของจันโตหรือของผู้ใดนะจ๊ะ คือของน้องเอิร์ธกับบุญจักแต่ว่าเขาสิลักไปไว้ห้องไม่ก่อน
บิวตี้เหรอ
<laughs> ช่วยกัน มีหมอน ได้ยังแน่ละเนาะบัดนี้เนาะ
มึงถูกไปใส่ไปฟังนี่
เนี่ย
คนช่วยกัน
เดี๋ยวมันอยู่ร่วมกันคุณเนาะ
ไปพุ่น
เป็นหางเนาะ
ชิวมาถึงแล้วนะคะใหญ่ไม่อยู่ห้องน้ำกันเบิด นี่ <laughs> เจ้าของผู้ใดเนี่ยบุ๊ เราก็รวมๆกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนมาแยกเอามาทำความสะอาดเอา ช่วยกันค่ะ ก็เลยมาอยู่โซนเดียวกันหมด ประตูห้อง เดี๋ยวไปคนอีกก่อนพี่น้อง มาอีกแล้วนะครับเด็กขนของของเรา
มาแล้ว เป็นคนของ
<laughs> แผนกขน <laughs>
เย็บเนี่ย
เปิดแล้วล่ะรู้สุดท้ายแล้วล่ะเสื้อนอน
มาปากเนี่ยแล้วนี่เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ปากยากอากลากน้องกันอยู่ดีอีกดิ <laughs> เตยอากลากเขาบ่ทันได้ตื่นเด้อแต่
อะไรตื่นเลย
มันตื่น
สลบสไลด์
<laughs> สอดแจ้ง
เวลาบ่ายสอง
ผู้น้ำแสงสว่างเนาะตะเว้นบ่ขึ้นบ่นอนเด้
แม่นครับน้ำแสงสว่าง
<laughs>
น้ำผ้าโอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งแอร์ซอยเพิ่นกัน
แม่นครับ
จ้ะ
ไปอยู่ได้
อันนี้เป็นแผนกเทศบาลของเฮานะ <laughs>
ร้านจำเป็น
เทศบาลจำเป็น ช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ
อยู่น้ำกันเราต้องช่วยกัน
ทำออฟฟิศใหม่นะคะ ย้ายจักเทียแล้วนี่ไอ้นุ่ม
ครับ
ย้ายจักเทียแล้ว
บ่เฮ็ดนี่สามเทื่อหรอกปานกบนึงว่ะ
จังซี่แหละเฮาความม่วนอยู่หม่องนี้ล่ะ
ว่าตะบอดสั่งมีปัญหา
ความม่วนเฮาอยู่หม่องนี้ล่ะ เห็นว่าอันนี้พระเอก MV ด้วยนี่พระเอก MV
โอ้ครับผม
ว่าตกงานเนาะ
พอดีเลยฝากช่องน้ำเนี่ย
จุกคักบักโควิดฝากช่องน้ำเนี่ยเด้อช่องไหนคะ
สันซาว Channel ครับ
สันซาว Channel นะคะกดติดตามให้เราเนี่ยเด้อพี่น้อง
สันซาว Channel จะเติมสัน อันอื่นให้เราเด้อ
<laughs>
ว้าว
คนติดตามเป็นหมื่นนะครับ
น้ำยาบ่มีจักหน่อย
9,000 กว่า
เดี๋ยวอยู่
ยาแอร์ตัว
ผู้ติดตามเป็นหมื่น ตอนนี้
สิเป็นหมื่นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอยู่9,000 กว่า
เหลืออยู่9,000 กว่าคนสิครบหมื่นพะนะ
คือตอนนี้นั่งว่าในนี่เวลาถ่ายคลิปนะ
จาก
บอกอยู่แง่อยู่ได้แง่ว่าเจ้าถ่ายแง่
หนูก็อันแช่ไปอยู่ซอยกดติดตามให้เล่าแนวสันนะ
โปรโมทให้มา
อยู่ตั้งโดนเนาะไม่อยู่ก่อนหนูอีก
ว่าดังก็ได้เปิดแห้งไป
<laughs> ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะสันซาว Channel นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวไปเบิ่งไอพอนมาเล่าเฮ็ดอีหยังเนี่ย สวัสดีค่ะช่างพร
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดอีหยังเนี่ยล่ะค่ะมื้อนี้เช็คเบิ่งแล้วมันเป็นหยังแน่
ยาบ่มีจักหน่อยเลย
อันนี้คืออะไรคะ
วัดน้ำยา
เขาเรียกเกรดเหรอคะ
เดี๋ยววัดน้ำยา
เกรดวัดน้ำยาปกติน้ำยาอยู่เท่าไหร่คะ
เป็นอยู่70 ถึง 80 PSI ครับ
70 หรือ 80 PSI
แต่ตอนนี้บ่มีจักหน่อยเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ข้อมกับสตาร์ทอยู่กินเจ็ดยาซีทำซีแอมอยู่ ถ้ามีน้ำยาไปปุ๊บก็8แอม
ถ้ามีน้ำยาหรือระบบทำงานปกตินี่คือ 8 แอมป์แต่ตอนนี้ 4.2 แอมป์
7 ถึง 8 แอมป์
นะ
เราจะ
7.8ถ้าปกติ
น้ำยาเช็คหัวกัน
นี่จะอาบน้ำยานะคะเติมน้ำยา เติมน้ำยา
เช็คตัวซะก่อน
เช็คหัวก่อนนะคะ เห็นบ่พี่ เติมน้ำยาเข้าไปสังเกตว่าเข็มมันดีดขึ้นน้อยนึงนะคะต้องเติมทีละนิด นี่คือเติมน้ำยา
เติม
เสียงแอร์เบิ่นๆ
หน่อย
นี่เติมแบบลิควิด ใช่ไหมคะ แต่ถ้า ตั้ง
จังหน่อย
ก็คือเป็นก๊าซเติมแบบก๊าซ
R22
น้ำยา R22 อันนี้ถ้าเกิดคว่ำลงแบบนี้ก็คือเติมแบบลิควิดเติมแบบของเหลว อุ้ยได้ใส่ซับตอนเลี่ยนมากกับตอนนี้แล้ววะ <laughs>
ลองมันจะหน่อยก็ได้
โอ้พ่อเด็ดทวนความด่วนปึกๆว่าติ ของนางเด้อบ่แม่นของอ้ายของนาง
ไล่ 22 เพราะน้ำยามันไม่มีในระบบเลย
อ๋อน้ำยาเกลี้ยงเลยนะคะ
กระแสจาก 4.4 ขึ้นมา 5 แอมป์แล้ว
ขึ้นเป็น 5 แล้วนะคะเมื่อกี้ 4.2 นะพ่อ
42 ใช่ไหม
อือฮึ คุณเด 4.9 เนี่ย ขึ้นมาแล้วแล้วก็มีน้ำยาอยู่ในระบบแล้ว น้อยหนึ่งจึงหนึ่ง <laughs> คอยเติมไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเช็คแอร์ถ้าปกติ ก็เติมน้ำยาเข้าไปใช้งานได้ปกติ ไม่ต้องทำอะไรก็แค่ล้างนะคะอันเพิ่นไม่ได้เปิดตะโดนแล้วนะคะเครื่องนี้
เช็ครั่วก่อน ล้างเช็ครั่วก่อนมันเป็นน้ำแข็ง
เทสเบิ่งก่อนเทสเบิ่งก่อน
เย็นจนเป็นน้ำแข็งแล้ว
จ้า อันนี้เป็นน้ำแข็ง
เริ่มมีน้ำยาในระบบปุ๊บตัวนี้มันจะกระจับขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้น
อ๋อ
เห็นไหม
อ่าฮะ
นี่คือมันจะบ่งฟ้องถึงว่าน้ำยาไม่มีในระบบเริ่มจะมีน้ำยาเป็นระบบปุ๊บมันก็จะทำให้ขาวขึ้น
จ้า โอเค
ขาวขึ้นเมื่อเราเติมน้ำยาเข้าไปมันก็จะหายออกไป
อ่าฮะ
อาบน้ำยาเข้าไปมันก็จะหาย
ถ้าเราอัดน้ำยาเข้าไปก็คือเกล็ดขาวๆนี้มันก็จะหายใช่ไหม
หาย
ไอ้เขาใหญ่ลงหนึ่งคน
ไม่
สำคัญนะเสียงมันหนังเงี้ยดีเลย
แต่คือ ต้องหาย ตอนนี้น้ำยาเริ่มเข้าไปใกล้จะ ใกล้เคียงละ
อ่าฮะ
ขาวๆมันก็จะหายไป
อันนี้ก็คือ
เริ่มมีน้ำยาในระบบแล้ว
เป็น เขาเรียกว่าเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมคะที่มันจะเป็น
ใช่ ถ้าเราอาบน้ำยาไปมันก็จะหายไป
ถ้าอาบน้ำยาเข้าไปก็คือถ้ามีน้ำยาในระบบแล้วก็คือไอตัวสีเกล็ด
มันจะหายเห็นไหมมันจะหายไปหายไปหายไป
เกล็ดน้ำแข็งสีขาวๆนี่ก็จะหายไปนั่นไงคะ
จะเริ่มหายไป
แล้ว พอถ้ามีน้ำยาในระบบพอสมควรใช่ไหมคะ
น้ำยาในระบบมี เพียงเริ่มจะเพียงพอมันก็จะไล่ขาวหายไป
ถ้า จะหายแล้วใช่ไหมคะพี่น้องเห็นป่ะคะ เมื่อตอนแรกว่ามีน้ำยามันจะเป็นขาวๆเป็นคือเกล็ดหิมะจังซี่นะ
มันจะหายไป
พอมีน้ำยาในระบบแล้วตัวสีขาวๆที่เกาะอยู่นั่นก็จะหายไปละลายไป อันนี้คือแอร์ใช้ได้ปกติใช่ไหมคะ
จะหายแล้วนะ
ถ้ามีน้ำยาก็คือใช้ได้ปกติ
น้ำแข็งก็จะมีน้ำแข็งจะหายไปหมดแล้ว
อ่าฮะ
เป็นน้ำย่อยปอกๆหรอบอก เอาน้ำยาให้มันได้ของเราเช็ครั่ว
แล้วพ่อมึงกูอยากนอนอยู่นี่นะต้องห่อน
<laughs>
น้ำยาบ่มีเลย
โอเคแล้วตอนนี้น้ำยามีแล้ว
เช็ครั่วตัวนี้
ตอนนี้ฮะเติมเข้าไปได้ประมาณ 50 กว่าปอนด์แล้ว
เห็นไหม ภาพมันจะไม่มีละ
ค่ะค่ะบ่มีแล้วเริ่มละลาย
ไม่มีละภาพน้ำแข็งไม่มีละเป็นน้ำละ
ก็คือ ระบบมันทำงานได้ปกติใช่ไหมคะ
ก็เป็นปกติ
พี่พ่อต้องสีล่างโต๊ะข้างในน้ำอยืนบ่ครับ แกไหมล่าง
หนาวด้วยล่ะ
อันนี้พี่พรกำลังมา เทสระบบนะคะลองเทสอุณหภูมิ
อุณหภูมิหน้าเครื่อง
เทสอุณหภูมิ ว่าสิได้ตามที่ ตั้งไว้บ่ว่าติเพิ่นตั้งไว้เท่าใดล่ะ บ่จักอยู่ไสบุรี
น่าจะ 16อ่ะไปดูหน่อยไปดูสิ
ใช่ค่ะ10เอ้ยไม่ใช่18
ฮะ
ตั้งไว้18
โอ้ ลมหน้าเครื่องได้15องศา ลมออก15ลมเข้าเท่าไหร่ ห้องนี้ยังได้20องศาอยู่
เช็คลมออกลมเข้าอีก
โอ้
ตอนนี้เย็นแล้วนะคะหลังจากที่ไม่มีไอเย็นไม่มีความเย็นเลย ตอนนี้เย็นแล้ว ว่ามีน้ำยาแล้วก็เย็น25องศาติ ลมเขา
23 25เพราะว่าต้องล้างก่อนมันตันด้วย
ต้องล้างก่อนมันจังสิเช็คได้อีหลีเนาะ เพราะว่ามัน โดนแล้วไหม
ตรงนี้สะอาด
ตัน
วัดปุ๊บลงมา15 16 องศา
โอเค
น้ำจนหด
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเช็ครั่วข้างนอก
ไปเช็ครัวก่อน อันนี้ก็คือได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วน้ำย่อยแล้วพี่น้อง พอน้ำทิ้งน้ำหยดแล้วพอน้ำทิ้งหยดแล้ว
ได้
ค่ะแล้วก็ ลมห่อนก็ห่อน คอยร้อนลมร้อนคอยเย็น
ได้แล้ว
ข้างในลมเย็นกระแสก็ได้แล้ว 7.00 เป๊ะ
ได้แล้ว เจ็ดกัน
เอาเสร็จละใบบักม่วงบัง
ไง เสียได้แล้ว 7.1 แอมป์
จ้ะ กระแสได้แล้วนะคะ
น้ำยาได้แล้ว
7.1 7.0 ประมาณนี้นะจ๊ะ
ประมาณนี้แหละเพราะว่าเทแปด
น้ำยาก็ได้แล้ว70อาจารย์
70 ถึง80
จ้ะ น้ำหยดโอเคทุกอย่างทำงานปกติก็แค่เหลือแค่ทำความสะอาดข้างในนะคะล้างตัว
ไปล้าง ก็ซีหัว
ข้อเย็น <laughs> ตอนนี้ก็เช็คหัว เรียบร้อยก็คือเซ็ตสมบูรณ์นะคะใช้ได้ปกตินะคะแล้วก็
ล้างก็ซีหัว จับหายาง มาความสะเทือน
จะเอายางรองมาใส่ให้นะคะก็บ่ฮู้คือกันว่าสร้างว่าติเพิ่นเป็นหยังค่อยบ่ใส่ยางห้องเพราะว่าถ้าบ่ใส่ยางห้องมันก็สิเป็นเสียงดังแบบนี้ค่ะพี่น้องอาจจะสะเทือนแล้วก็เสียงดังแต่ใส่ยางเข้าไปมันก็จะกันสะเทือนแล้วก็มันก็จะเงียบนะคะค่อยมันอายุการใช้งานมันก็สินานขึ้นจังซี่นะคะก็แล้วแต่ช่างเพิ่นมาเฮ็ดนะคะแล้วก็ อยู่ที่ว่าเราคุยตกลงกันกับช่างยังไงนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ให้การติดตามรับชมช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะแล้วก็
ตอนนี้ดูแลแอร์สำนักงาน
ให้การติดตาม <laughs> จะ
เย็นข้างนอก
ดูแลแอร์สำนักงาน <laughs> นะคะแล้วสิมีตัวข้างล่างอีกอยู่ออฟฟิศก็สิเป็นอัน
อันนี้คือน้ำแอร์นะครับไม่ใช่น้ำรั่วนะ
น้ำหยดเพิ่นอาจจะตันแต่ต้องไปเช็คเบิ่งก่อน บ่แม่นน้ำรั่วเด้อนี่ <laughs> ที่หยดลงนี่ก็คือแอร์
ได้สดๆเลย
น้ำแอร์หยดก็คือทำงานปกติมันก็จะมีน้ำหยดออกมาบางที่พี่น้องว่าเอ้าน้ำแอร์บ่เย็นน้ำก็บ่หยดจังซี่นะคะนั่นคือความผิดปกติของแอร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ พี่น้องคะจากในน้องมีกะสีอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ้งเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ